สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Super Star กีกี้ นะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ สี่ร้อยสามสิบสอง วันนี้เนี่ยทาง จี เอ็ม นะครับเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia ได้มีการปิดปรับปรุง แล้วก็พัฒนาระบบนะครับ ตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงตั้งแต่เมื่อเที่ยงแล้วแหละ แล้วก็ใช้เข้าเล่นเกมได้ปกติแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาใหม่บ้าง อันแรกเลยที่เพิ่มเข้ามาครับ คือตรงนี้เลยว่าร้านลดราคา อ้าวกดผิด ร้านลดราคาตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นร้านที่เราจะซื้อเศษ ซึ่งปกติก็จะมีพวกเนี่ยฮะจักรพรรดิเด็กพวกกระบองเหล็กอะไรแบบนี้ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาสามตัว เป็นคิงร่างแรกนะครับเมทัลไนท์แล้วก็ซิลเวอร์แฟรงค์ร่างแรกนะครับ มาให้ทำการต่อกัน แล้วลองกดเข้าไปดูของคิงกดได้ไหม เลือกได้ไหมเลือกไม่ได้หรอเลือกของคิงไม่ได้เพราะว่าอ่ายืนยันเปลี่ยนเป็นคิงพอเลือกเป็นของคิงแล้วเนี่ยมันก็จะมีแพ็คขาย เนี่ยฮะมีแพ็คสามสิบห้าบาทต่อวันก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรแล้วก็ได้กล่องสุ่มเศษคิง หนึ่งถึงสี่ เศษนะแต่ละวันก็จะมีสามแพ็คไว้ประกอบนะครับถ้าเกิดครบแปดสิบเศษเมื่อไหร่เนี่ยก็จะได้คิงมาไว้ในครอบครองแต่ว่ามุมมองส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มเลยนะ นะฮะตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นตัวที่หลุด meta กันไปแล้วนะครับคิงก็ตีไม่ทะลุโล่ปู่บอมซิลเวอร์แฟรงค์นี่ไม่ต้องพูดถึงเมทัลไนท์ก็ด้วยนะครับเพราะงั้นสามตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดให้แนะนำว่าปล่อยผ่าน <laughs> ไม่ต้องสะสมให้เปลืองนะครับอ่าแล้วก็อัปเดตต่อมามีอะไรอีก นะมีตอนสุ่มกาชาใช่ไหม มีตอนเนี่ยสุ่มตั๋วตั๋วแดงตั๋วทองนะฮะมันจะมีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มเข้ามาโอ้ยไม่มีไม่มีตั๋วเลยอ่ะเดี๋ยวลงทุนซื้อให้หน่อยไหม ต้องลงทุนซื้อมาสุ่มให้ดูละมั้งนะครับ อ้าวซื้อไม่ได้ด้วยต้องซื้อตั๋วแดงเหรอ ตั๋วแดงสองร้อยยี่สิบ หนึ่งอันอ่ะยืนยันนี่ลงทุนหน่อยนะมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาลองดูนะ ขอขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ โอ้โหนี่นี่ฮะไซตามะมาแล้วปล่อยอุกาบาตไปมันจะมีให้กดข้ามหรือกดสุ่มนะลองกดสุ่ม โอ้โหไซตามะพุ่งไปต่อยอุกาบาต โอ้โหลิ้นละลัว เรียบร้อยครับแล้วพุ่งเข้ามาได้เป็นอะไร ได้เป็น อา ครับ <laughs> ตัวละครระดับ อา ฮะนี่ฮะต่อยอุกาบาตอย่างเท่ฮะแต่ออกตัวกากครับ <laughs> อ่ะก็เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะก็ทำให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นตอนสุ่มตั๋วนะครับเสียไปฟรีเลยสองร้อยยี่สิบเพชรนะฮะทดลองให้ดู นะต่อไปมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก ที่สังเกตเห็นได้นะก็คือในหมวดนี่ฮะ ในหมวดเอ่อคอฝึกฝนเนี่ยจีนัสกับเด็กนี่ กดเข้าไปนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็เล่นปกติแล้วแหละแต่พอเซิร์ฟเวอร์เปิดมาตอนบ่ายเนี่ยไปสุ่มตัวไปสุ่มตัวเข้าทีมปรากฏว่า มีเจ้าซุยริวมา นี่มีซุยริวเข้ามาเราก็เลือกมาแล้วนะครับ แล้วพอสุ่มอีกทีเนี่ยก็เจอกาโร่ กับเจอแท้งท็อปมังสวิรัตที่อัปเดตเข้ามานะครับ ให้อยู่ในคอฝึกฝนมาใส่ในทีมให้เราเลือกใช้กัน ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอื่นอีกไหมนะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยมีตัวใหม่เข้ามาสามตัวนี้ที่เห็นนะ ถ้าเกิดใครได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่คือที่เขาอัปเดตมา แล้วก็ระบบอื่นๆตอนนี้ยังไม่เจอนะนะครับ แล้วก็ที่อัปเดตครั้งนี้เนี่ยอาจจะรองรับที่พรุ่งนี้จะมีกิจกรรมคริสต์มาสเป็นกิจกรรมป๋องม่วงนะครับ ถ้าเกิดใครดองกระป๋องม่วงไว้เยอะเนี่ยก็จะถึงเวลาได้ใช้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาแล้วไว้แลกของแลก ตั๋วดำกันนะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน น่าจะมีอัปเดตเท่านี้แล้วแหละ เท่าที่เห็น มีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ จะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ